สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีหิมะตกอีก อ้าว มันอิหยังเกิดขึ้นกับประเทศฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง หลังจากฮ้อนมา มีแดดมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ เบิ่งแหน่จ้าพี่น้อง โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเหรอ ทำไมมีหิมะลงวันนี้ เบิ่งค่ะพี่น้อง เกิดอะไรขึ้น มีหิมะตกอีกแล้ว จั่งใดว่ามื้อนี้ฝน หิมะตกวันนี้แหม โอ้ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 จั่งใดจั่งว่ามีหิมะตกลงวันนี้แหม มื้อนี้ เบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้ หิมะอยู่ฟินแลนด์ก็ตกอีกแล้วจ้า หลังจากมีแดดมา 2 อาทิตย์ มื้อนี้มีหิมะตกจ้า อันที่จริงฟินแลนด์มันเป็นหน้าร้อน แต่มื้อนี้หิมะยังได้ตกแปลก เกิดอะไรขึ้นเหรอ เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งหิมะตกค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับฟินแลนด์ ทำไมหิมะลงวันนี้